หรือว่ารู้ทุกข์ก่อนแล้วถึงไปรู้อิริยาบถย่อย หรือรู้ไปพร้อมกับขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวอิริยาบถย่อยรู้ทุกข์ มันสามารถรู้ได้ทั้งสามระดับนี้แหละ
ยังไม่ได้รู้ไปพร้อมกับทุกข์อะเจ้าค่ะก็คือรู้อิริยาบถย่อยก่อนแล้วก็ค่อยรู้ทุกข์รู้ทีละอันทีละอัน
จะเป็นอย่างนั้นแหละเพราะว่าอิริยาบถย่อยเขาเคลื่อนไหวแต่เขาไม่รู้ว่ามันปวดมันเมื่อยอะไร
เจ้าค่ะ
แต่ต่อมาครั้งต่อมาที่จะ เหยียดคูเคลื่อนไหวอิริยาบถย่อยแก้ทุกข์ เขาก็จะรู้ถึง
ทุกข์
ทุกข์ที่เขาต้องแก้ให้เขาตรงนั้นนะ
แล้วก็ค่อยเคลื่อนไหวไปเจ้าค่ะ
เขาจะมารู้ทุกข์ต่อมาแล้วรู้ทุกข์ก่อนแล้วก็มารู้อิริยาบถย่อยที่เคลื่อนไหวเหยียดคูต่างๆ
เจ้าค่ะ แต่ว่าตอนที่นอนอยู่ในท่าศพ ก็ดู รูปนอนไปธรรมดา แล้วรูปมันก็ค่อยๆเลือนไป มีแบบมันเลือนแล้วมันก็หายไป แต่ก็
ตอนที่เขาเลือนหายไป เขามีคิดนึกปรุงแต่งฟุ้งซ่านหรือนิ่งสงบไหม
มันสงบอยู่เจ้าค่ะ
สงบเขาก็จะมารวม ที่ใดที่หนึ่งอยู่แล้วก็จึง
เลือน
แต่ว่ามันมีทุกขเวทนาไม่มีปวดมีเมื่อยอะไรไหมมีคันมีร้อนมี ใส่ใจตรงนั้นก็ได้แล้วเดี๋ยวความรู้สึกตัวก็จะมาใหม่
อืม
หรือขยับกระเยื่อนเคลื่อนไหวมือเท้า
มันณขณะนั้นรู้สึกว่ามันจะไม่ค่อยมี แล้วมันก็
ถ้ามันนิ่งๆมันนิ่งๆใช่ไหมมันก็จะไปรวม
มันนิ่งๆรวม
ที่กายก็ได้รวมที่ใจก็ได้ แล้วมันจะสงบ
อ๋อ
แล้วมันเผลอๆอาจจะหลับก็ได้ตรงนั้นนะ
เจ้าค่ะ ก็
เพราะมันขาดความรู้สึกตรงนั้นไป
อ๋อตรงนี้ก็คือขาดความรู้สึกตัวไป
มันมารวมนิ่งที่ใจก็ได้
อ๋อ
แล้วมันก็เพลินๆแล้วก็
เพลิน
รักษาภวังค์หลับก็ได้
ก็ไม่หลับแต่ว่า
ไม่หลับไม่เป็นไรแต่ถ้าหากว่า เขาก็มารู้กายที่กำลังอยู่ในท่าไหนก็ได้
ก็รู้กาย
ตรงนี้ <coughs> ทีแรกมันเป็นคณิกสมาธิอยู่นั่นเนี่ยถ้าสมอาสนะมันเป็นคณิกสมาธิอยู่
เจ้าค่ะ
แต่ทีนี้ ถ้าเคย ได้ความรู้สึกตัวเขาก็สามารถที่จะรู้กายที่กำลังนอนรู้รูปนอนได้หรือรู้ทุกขเวทนาปวดเมื่อย
เจ้าค่ะ
หนาวร้อนอะไรคันอะไรต่างๆทุกก็มารู้ตรงนี้ก็ได้เวลาเขามีเขาจะรายงานให้รู้
ค่ะ ก็มีอยู่มีก็มีปวดเมื่อยอยู่อะไรเงี้ยเจ้าค่ะบางทีก็ขยับบ้างไม่ขยับบ้าง
แต่ถ้าหากว่าเราไม่รู้ก็คือนั่นแหละคือเคยชินของเรา
อ๋อ
แต่ต่อมาทำไปแล้วเหมือนกับขยับมือขยับเท้าแล้ว
อ๋อ
แก้ทุกข์แล้วแต่เขาก็มารู้ทีหลังก็ได้
แล้วก็กลับมารู้ตัวแต่ว่ามันเหมือนกับว่า กายมันหายไปอย่างนี้มันก็คือการรวมใช่ไหมเจ้าคะ
อันนี้รวมนิ่ง
อ๋อ
นั่นนะต้องเปลี่ยนขยับมือขยับเท้าขยับกายบ้างแล้วเดี๋ยวความรู้สึกตัวก็จะมา
รวมนิ่ง อ๋อ
เพราะว่ามันคล้ายๆแบบพักผ่อนจะหลับนะแบบนั้นนะแต่มันไม่ได้หลับหรอกแต่ว่าใจ
อ๋อ
ใจมันหยุดมันนิ่ง
อ๋อ
เป็นสมาธิอย่างหนึ่งที่ว่าแล้ว แต่ทีนี้จะเอาขณิกะสมาธิตรงนั้นมาเจริญวิปัสสนาต่อได้มากำหนดรู้กายที่กำลังนอน
มัน อ๋อ
หรือทุกขเวทนาปวดเมื่อยหิวกระหายหนาวร้อนอะไรตรงนั้นนะ
ก็
แล้วแต่เขามี
แต่ก็โยมก็กำหนดต่อไปก็รู้ว่ามันหายไปแล้วก็กำหนดต่อไป
คือมันหายไปก็เปลี่ยนแก้ขยับมือขยับเท้าขยับเอาอะไรก็ได้หรือว่า
อ๋อ อ๋อ
ลุกขึ้นมานั่งก็ได้แต่แก้ทุกข์เข้าห้องน้ำอะไรก็ได้ดื่มน้ำก็ได้ แต่ว่าเราไม่ได้ทำเพื่อให้เขารู้นะ เราทำเพราะว่าเราจะแก้ทุกข์ให้เขา
อืม
เพราะว่ามันไม่สะดวกอะพูดง่ายๆไม่สะดวกไอ้ที่มัน สงบนิ่งๆเนี่ยมันขาดความรู้สึกตัวไปได้ มันเหมือนกับสมาธิมันมีกำลังมันจะรวม อาจจะรวมที่กายก็ได้รวมที่ใจก็ได้แต่เราจะบริหารเขาว่ามันไม่สะดวกตรงนี้แล้วก็บริหารไป
อ๋อ อ๋อ
อาจจะไปแก้ทุกข์เข้าห้องน้ำดื่มน้ำทำอะไรก็ได้ แล้วก็ไม่ได้ใช้อิริยาบถนอนอย่างเดียวนะไปอิริยาบถนั่งก็ได้เดินก็ได้แล้วสมาธิตัวนั้นเขาก็ ความรู้สึกตัวเขาก็จะขึ้นมาใหม่
อืม
เนี่ยเขาก็จะทำงานของเขา แต่ถ้านิ่งๆดิ่งๆเพลินๆสงบอย่างที่ความรู้สึกตัวเขา ถ้าไม่คุ้นเคยเขาก็จะไม่ทำงานเหมือนกัน นี่ก็หรือว่าให้พิจารณาว่าเขาไม่สะดวกเขาบริหารงานไม่ได้
อืม อ๋อ
ต้องบริหารร่างกายแล้วก็ความรู้สึกตัวเขาก็จะมา
อ๋อ
แต่ไม่ได้ทำเพื่อให้เขาเกิดอันนี้นะแต่ทำเพราะมันไม่สะดวกในไอ้นิ่งๆตัวเนี้ย
อ๋อ
แต่ถ้าทำสมาธิแล้วก็มันก็ สามารถทำต่อไปได้เลยใช่ไหมแต่ตัวนี้เราไม่ได้ทำสมาธิเนี่ย
อ๋อ
เราจะเอาสมาธิเป็นบาทเจริญวิปัสสนา
แล้วก็ วันนี้ตอนบ่ายก็เป็นอีกขณะนั่งนั่งนั่งไปมันก็เหมือน รวมอย่างนี้อีก
มันเข้าถ้ำ เข้าภวังค์
อ๋อเข้าเพราะว่า
อะไรได้มันจะนิ่งสงบต้องเปลี่ยนขยับมือขยับเท้าขยับหลังขยับเอวหรือเปลี่ยนไปเข้าห้องน้ำแก้ทุกข์ทำอย่างอื่นไป
อ๋อ อ๋อ
ให้ใส่ใจว่าตรงนี้มันไม่สะดวกแล้ว
อ๋อ
มันนิ่งๆมันบริหารไม่ได้ แต่ว่าถ้าเขาบริหารไปแล้วแต่เราต้องมีใจว่าเราไม่ได้บริหารเพื่อให้เขาเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะ แต่บริหารไปเพราะว่าเขา
เจ้าค่ะ
ไม่สะดวก
อ๋อ
ความรู้สึกตัวเขาไม่ทำงาน
อ๋อ
ต้องบริหารร่างกายแล้วเดี๋ยวความรู้สึกตัวเขาก็จะมาทำงาน
อ๋อ
พอเปลี่ยนอิริยาบถหนึ่งไปอีกอิริยาบถหนึ่งเขาก็จะทำงานแล้ว เปลี่ยนจากนั่งท่าหนึ่งไปอีกท่าหนึ่งก็ได้เขาก็จะทำงานความรู้สึกตัวเขาก็จะทำงานของเขา
อ๋อ
เราต้องรู้จักบริหารกรรมฐานจึงจะสะดวก
เจ้าค่ะเจ้าค่ะสาธุเจ้าค่ะ
ต้องไปเรียนรู้บทเรียนแบบนี้
เพราะว่าโยมก็ไม่เคยพบเพิ่งพบ
คือข้อมูลเก่าเรามีอยู่งั้นเลยแบบเรียกว่าทำแล้วจิตสงบหรือกายสงบแบบนั้นฮะแล้วพอเวลานั่งนิ่งๆแล้วเขาก็จะสงบได้ แต่สงบตัวนั้นต้องมาเรียนรู้ว่าถ้าเขาบริหารได้แล้วมารู้สึกตัวได้ ก็ไม่มีปัญหาแต่ถ้าเขาบริหารไม่ได้รู้สึกตัวไม่ได้ ก็เปลี่ยนอิริยาบถไปนะบริหารไปแล้วเดี๋ยวความรู้สึกตัวก็จะเกิดขึ้นมา
แต่ถ้ามันกลับมารู้สึกที่กายอีกก็ไม่เป็นไรใช่ไหมคะ
ก็ไม่เป็นไรแต่ความรู้สึกมันเป็นนามธรรมไงมารู้กายเป็นรูปธรรม
อ๋อ อืม อ๋อ
ใช่ไหมฮะมันจะมาสองอย่าง เพราะธรรมดารูปเนี่ยเขาไม่รู้อารมณ์ ตามหลักอภิธรรมแล้วรูปเป็นอนารมณะเขาไม่รู้อารมณ์แต่เมื่อไหร่มารู้รูปคือนามก็ นามธรรมก็มารู้รูปธรรม ใจอะ
เจ้าค่ะเจ้าค่ะ
นามธรรมคือมโนวิญญาณตัวนี้ใจก็มารู้รูปธรรมหรืออาจจะมารู้ทุกข์ปวดเมื่อยหิวกระหายหนาวร้อนคันอะไรก็ได้ แต่ว่ากายเนี่ยเขาไม่รู้เรื่องหรอก ถ้าอุปมาเหมือนกับ คนตายอ่ะ เขาไม่รู้เรื่องจะเอาไป ใส่ไฟเผาศพอะไรเขาก็ไม่รู้เรื่องหรอก เพราะมันไม่มีใจ แต่ทีนี้ต้องมีใจเข้าไปรู้เรื่องราวต่างๆเหล่านั้นนะ แต่เทียบไปเห็นว่ากายนี่ไม่รู้เรื่อง แต่ที่รู้ได้ยืนเดินนั่งนอนได้รู้เรื่องราวต่างๆได้ก็เพราะใจ
อืม
ใจเข้ามารับรู้แล้วก็มาสั่งงานอีกนะ
อืม
ก็มาเรียนรู้ทั้งกายทั้งใจมารู้ทั้งรูปทั้งนามตรงนี้แหละเพราะเขาทำงานร่วมกัน
อืม อืม
แต่ถ้าเขามารู้เฉยๆอย่างนิ่งๆดิ่งๆอาจจะรู้ที่กายมันรวมที่กายก็ได้ รวมที่ใจก็ได้
อืม
รวมทั้งกายทั้งใจก็ได้ ต้องเรียนรู้กับเขา แต่ถ้ามันไม่สะดวกก็บริหารไป อย่างที่ว่าไปแล้วนั่นแหละไปเรียนรู้เอาเองแล้วกัน
อืม เจ้าค่ะ
แล้วถ้าเข้าใจแล้วเขาจะทำงานเขาเอง ความรู้สึกตัวเขาก็จะมาทำงานเขาเองเขาจะไม่นิ่งๆสงบสงบแล้วล่ะแต่เขาสงบแล้วรู้ ความรู้สึกตัวเนี่ยเขามีขณิกสมาธิตัวนี้เขาจะสงบแล้วรู้ แล้วก็เหมือนกับนกที่อยู่นอกกรง พร้อมที่จะเรียนรู้ได้ทุกอารมณ์ทุกทวารทุกวิญญาณ พอเขารู้แล้วก็แต่ละอารมณ์แต่ละทวารแต่ละวิญญาณเขาก็จบไป และอารมณ์ไหนมาปรากฏเขาก็เรียนรู้ได้ใหม่แล้วแต่จะรู้ได้ รู้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเพราะเหตุปัจจัยก็ยังไม่พร้อมเขาก็รู้ไม่ได้ นะ อย่างที่ว่าไปแล้วนะรู้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร นะ อย่าไปเดือดร้อนกับเขาเพราะว่าเหตุปัจจัยยังไม่พร้อมเขาก็ไม่รู้แต่เมื่อไหร่เหตุปัจจัยเขาพร้อมเขาก็รู้ รู้แล้วก็จบนะ อารมณ์ไหนมาก็พร้อมที่จะเรียนรู้กับเขา แล้วไม่ใช่รู้เฉพาะแค่อิริยาบถยืนเดินนั่งนอนรู้ได้ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจทั้ง6อารมณ์6ทวาร6วิญญาณ ถ้าในกรณีที่นิ่งเมื่อกี้เนี่ยที่ให้เปลี่ยนอิริยาบถใหญ่หรืออิริยาบถย่อยก็ได้ หรือว่าเปลี่ยนไปทางเช่นเสียงลมพัดเสียงนกร้องพอเขาไปอารมณ์อื่นปั๊บเนี่ยเขาก็จะไม่นิ่งแล้วนะ เขาก็สามารถกลับมารู้ตัวได้อีกหรือว่าเขาฟุ้งไปเผลอไปเอาแล้วเดี๋ยวเขาก็กลับมารู้ตัวใหม่ได้อีกเหมือนกัน เนี่ยเขาคือเขาเปลี่ยนอารมณ์เปลี่ยนความรู้สึกใหม่แล้วเดี๋ยวความรู้สึกตัวก็ขึ้นมาใหม่ ลองเรียนรู้เขามันอาจจะเปลี่ยนอิริยาบถใหญ่ก็ได้อิริยาบถย่อยก็ได้หรืออารมณ์ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจก็ได้แล้วแต่อารมณ์ไหน นะเขาจะไปได้ทุกอารมณ์ถ้าเราไม่ไป ขังเขาไว้ในกรงขังนะ ให้เขาเป็นอิสระเหมือนนกนอกกรงอ่ะมันจะเรียนรู้ได้ทุกอารมณ์ทุกทวารแล้วเดี๋ยว ความรู้สึกตัวอ่อนเบาควรกับการงานเขาก็จะมาทำงานเขาเอง ก็จะสนุกกับการเรียนรู้ตรงนี้นะ มันจะเพลินกับการเรียนรู้ว่าสนุกตัวนี้นะโดยที่โอ้เดี๋ยวอารมณ์นู้นก็มาอารมณ์นี้ก็มารู้แล้วก็ แต่พิ้วๆหมิ่นหลุดง่าย ไม่สงบไม่นิ่งอะไรนานหรอกขณะที่รู้ว่ามันมีขณิกสมาธิด้วย แล้วก็พร้อมที่จะหลุดพร้อมที่จะไปพร้อมที่จะเผลอ เนี่ยแล้วพร้อมที่จะมารู้เนื้อรู้ตัว หรือไม่รู้ก็ เป็นความเคยชินก็ได้อีกอย่างเงี้ยนะฮะก็เรียนรู้ก็ทุกกระบวนท่า เขาก็จะสนุกกับการเรียนรู้ตรงนี้ แม้อยู่คนเดียวนะนั่งคนเดียวนอนคนเดียวตรงนี้มันเป็นปัจจัยอยู่นะ ก็เรียกว่าวิเวกาวุธเงี้ย กายวิเวกนะแล้วก็จิตก็วิเวกแล้วก็ ความรู้สึกตัวต่างๆเหล่านี้เขาก็จะมาเรียนรู้กับอารมณ์ทวารวิญญาณรู้ได้ทั้งหมดฮะ รู้แล้วหลุดรู้แล้วปล่อยรู้แต่พิ้วๆหมุนหลุดง่ายอะไรอย่างเงี้ยฮะ เนี่ย จะต่างกันที่รู้แบบ เจาะจงมุ่งเพ่งจ้องประคองควบคุมบังคับตรงนี้ต้องไม่มีพวกนั้นเลยเป็นอิสระรู้ก็รู้ไม่รู้ก็ไม่เป็นไรอย่างนั้นนะ แล้วเขาจะเป็นอิสระเหมือนนกนอกกรง พร้อมที่จะบินไปไหนก็ได้หากินที่ไหนก็ได้แล้วก็ไม่ต้องกลัวนะ ลักษณะนกที่อยู่ในกรงเนี่ยถ้าออกนอกกรงใหม่ๆเขาจะกลัวเอ๊ะจะไปหากินที่ไหนจะมีอาหารหรือไม่ยังไงเขาจะกลัว แต่ถ้าอยู่ในกรงเนี่ยเหมือนนกอยู่ในกรงแล้วมันมีความมั่นใจ มีความมั่นใจว่าอยู่ในกรงนี่มันปลอดภัยนะ ถ้าออกไปนอกกรงเนี่ยมันอาจจะไม่ปลอดภัยนะ อาจจะถูกหนังสติ๊กหรือถูกปืนอะไรนะเนี่ยลักษณะอย่างนั้นแต่จริงๆแล้วพอออกไปนอกกรงแล้วมันจะเป็นอิสระแล้วไม่ต้องกลัว ว่าจะหากินไม่ได้ไม่ต้องกลัวว่าจะไปโดนหนังสติ๊กหรือโดนปืนอะไรไม่ต้องกลัว มันจะเรียนรู้ทุกอารมณ์ทุกทวารทุกวิญญาณหรือไม่รู้ก็ไม่เป็นไรอีกนะแต่ใจเขาต้องเป็นอิสระ อิสระไม่มีในที่คุมขัง เพราะฉะนั้นอย่าไปขังเขาไว้อย่าไปควบคุมบังคับเขาไว้ อย่าไปจดจ้องต้องการจัดแจงอะไรกับเขาอย่าไปทำอะไรกับเขา นะเพราะว่าไปทำกับเขาเขาจะดิ้น เขาจะเดือดร้อนนะ แต่ให้เขาเป็นอิสระตรงนี้ เขาจะเป็นอิสระนะ เป็นเสรีนะอิสระไม่มีในที่คุมขังตรงนี้จะปลอดโปร่งโล่งเบาสบาย พร้อมที่จะรับได้ทุกอารมณ์ทุกทวารทุกวิญญาณรู้แล้วปล่อยรู้แล้วหลุดรู้แล้วจบ เนี่ยก็เรียนรู้กันทุกอารมณ์ทุกทวารทุกวิญญาณทุกขบวนท่า เนี่ย ก็สนุกกับการเรียนรู้
อยากให้พระอาจารย์ขยายความตรงที่ว่า ถ้าเราทำแบบสมถะแล้ววิถีจิตที่พระอาจารย์บอกว่ามันจะวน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 แบบไหนเจ้าคะ เราก็วน
คือมันมีความหวังความต้องการด้วยเช่นต้องการความสงบต้องการจะทำแบบนั้นเพื่อต้องการให้รู้มันมีความหวังตรงนี้อยู่ ความหวังตัวนี้ก็คือตัณหาเขาคอยหวังคอยจัดแจงอยู่แล้วก็มันพยายามจะ แบบควบคุมบังคับแบบ ตอนแรกอาจจะควบคุมแบบเข้มงวดต่อมาเอามันมีความรู้สึกว่า ร่างกายมันเกร็งและจิตใจมันเกร็งไม่อ่อนไม่เบาไม่ควรแก่การงานต่อมามันจะไป ทำให้มันเบาๆนะไปควบคุมบังคับเบาๆห่างๆอะไรนี้ก็มีอีกมันมีอีกรูปแบบหนึ่งนะรูปแบบในการทำ ในการควบคุมบังคับตรงนี้ ต่อไปเราไม่ควบคุมบังคับ ให้เป็นอิสระแล้วเราจะเรียนรู้ว่าอ๋อเรามีการควบคุมบังคับ เบาๆอยู่ นะ เพราะมันมีความหวังว่าถ้าทำแบบนี้แล้วเดี๋ยวจะได้รู้จะได้เห็นจะได้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้ที่มันหวังเอาไว้ ถ้าไปเห็นตัวนี้จึงรู้ว่าอ๋อเราไม่ต้องไปทำอย่างนั้นก็ได้ปล่อยให้เขาเป็นอิสระไม่รู้ก็ไม่เป็นไร แล้วต่อมาเขาจะรู้ได้คล่องแคล่วว่องไวปราดเปรียวกว่ากันเยอะ มันต้องได้เครื่องเปรียบเทียบแบบนี้แล้วก็ต่อไปเขาจะเรียนรู้ว่าอ๋อเราไม่ต้องไปทำแบบนั้นก็ได้ไม่ต้องหวังไม่ต้องควบคุมบังคับก็ได้ไม่รู้ก็ไม่เป็นไร แต่ที่เราทำแบบควบคุมบังคับเนี่ยเราต้องการให้เขารู้ และอีกอย่างบางทีเราเหมือนนกอยู่ในกรงมันมีความมั่นใจถ้าทำแบบเนี้ย มันมั่นใจว่าเดี๋ยวมันจะต้องรู้มันจะต้องเห็นใช่ไหม มันจะต้องมีสมาธิมันต้องสงบ ต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ที่มันหวังเอาไว้อะ แต่ต่อมาเราไม่มีความหวังอะไรมันจะสงบหรือไม่สงบสงบแล้วรู้หรือไม่สงบก็รู้ เนี่ยเหมือนกับลมพัดมาก็รู้สึกเย็นหรือร้อน โดยที่เราไม่มีความหวังความต้องการอะไรกับเขาเราก็จะมาเรียนรู้กับธรรมชาติโอ้ไม่ต้องหวังก็ได้ แล้วมันจะเป็นอิสระปลอดโปร่งโล่งเบาสบายกว่ากันเยอะเลย ไม่รู้ก็ไม่เป็นไรอีกเราไปเดือดร้อนก็มันแต่ถ้าเราควบคุมบังคับเอาไว้เนี่ยไม่รู้ไม่ได้ต้องรู้ให้ได้แล้วมันพยายามจะทำให้ได้ แต่ถ้าไม่ได้มันก็ดิ้นรนเดือดร้อนกระสับกระส่ายกระวนกระวาย มึนเครียดปวดอะไรต่างๆถ้าเราไปทำให้มัน รู้แบบนั้นขึ้นมาเราไปสร้างไปควบคุมไปบังคับมันขึ้นมา แต่อิสระมันไม่มีในที่คุมขังตรงนี้มันเป็นธรรมชาติ มันรู้นู่นรู้นี่รู้นั่นรับรู้ได้ทุกอารมณ์ทุกทวาร นะฮะ วันก่อนที่อุปมาเหมือนกับแมลงมุมชักใยไว้6สายเนี่ย เสร็จแล้วก็มานอนอยู่กลางใย แล้วแมลงตัวไหนบินมาชนกับ ใยนะ ใยแมลงมุมคือทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจเนี่ย ทั้ง6อารมณ์6ทวาร6วิญญาณเนี่ย แล้วอารมณ์ไหนมันมากระทบกับทวารไหนมันก็จะ กระเทือนไปถึงตัวแมลงมุมตัวนั้นเช่นมากระทบทางตา หรือมากระทบทางเสียงทางหูหรือมากระทบทางกลิ่นหรือมากระทบทางกาย มันก็จะกระเทือนหรือว่าคิดนึกปรุงแต่งคุ้งต้านทางใจมันก็กระเทือนถึงตัวมโนวิญญาณคือ ตัว แมลงมุมตัวนั้นมันก็จะมารับรู้ว่าออกเข้ามาทางอารมณ์ทางตานะอารมณ์ทางหูนะเนี่ยมันจะรับรู้ได้ทุกอารมณ์ทุกทวารทุกวิญญาณ